เทนนิส พาณิภัค เทควันโดหญิง โอลิมปิก
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้าหนึ่งเก้าสี่ เจ หรือโทร ศูนย์หกสาม สองหกเก้า เก้าสี่ห้าหก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับฉายาสาวน้อยจอมเตะสุดแกร่ง ดีกรีเทควันโดของประเทศไทย เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องเทนนิสค่ะ เรียกว่าเป็นนักกีฬาเทควันโด ที่มีโปรแกรมจะเข้าชิงชัยนำชัยชนะให้กับประเทศไทย และต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ยมาพร้อมกับดีกรีอันดับหนึ่งของโลกอีกด้วย น้องเทนนิสนะคะมีชื่อจริงว่าพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ เกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขณะนี้กำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เริ่มเล่นกีฬาเทควันโดตั้งแต่อายุเพียงแค่ เก้า ขวบเท่านั้น และเข้าสู่เยาวชนทีมชาติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี คว้าเหรียญทองมาถึง สามสิบสอง เหรียญ และยังเป็นเจ้าของเหรียญทองแรกของไทย รุ่นเยาวชนหญิง ในการแข่งขันโอลิมปิกในปี สองพันสิบห้า และในปี สองพันสิบเก้าสามารถคว้าแชมป์เทควันโดโลกคนที่ สี่ ของไทยอีกด้วย ล่าสุดนะคะ ปีนี้น้องเทนนิสก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักกีฬาไทยคนแรกที่สามารถคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกได้ถึง สาม สมัยติดต่อกัน เริ่มจากการคว้าเหรียญทองแดงโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ต่อด้วยปี สองพันยี่สิบ และล่าสุดกับโอลิมปิกที่ปารีสปี สองพันยี่สิบสี่ เรียกได้ว่าเป็นสาวเก่งกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ที่เป็นคนสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยอีกหนึ่งคน ภายใต้ชื่อเทนนิสพาณิภัคค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset